ส่งนั่นได้เลย เริ่มถ่ายเลย เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ขอเชิญทางญาติญาตินะครับที่จะได้ถ่ายรูปถ่ายภาพ กับปราสาทศพนะครับ น้องเชิญเลยนะครับเมื่อ ลูกเต้าเหล่าหลานของผู้วายชน ถ่ายอย่าไปถ่ายไว้ก็ ที่ได้บันทึกภาพเอาไว้เป็นอนุสรณ์ จังหวัดครั้งหนึ่ง ของญาติญาติก็จะได้ เอาไว้เป็นที่เป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำที่เราได้มา
ไก่ล่ำ
ร่วมกัน
ต้อง
แผ่กุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์จากไปในครั้งนี้ นั่นก็คือแม่อุ้ยแสงเอ้ยหินตะวงนะครับถ้าเชิญเลยนะครับเมื่อญาติญาติ ถ้าบอกให้ตอนเด็กมาจากดังใดที่ไหนเท่านะครับก็คงจะเข้าใจกันเอานะครับ วันนี้ทางญาติญาติของผู้วายชนเป็นมาต่างบ้านต่างจองกันนักนะครับ มาจากอำเภอเวียงป่าเป้าก็มีนะครับมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ มาจากกรุงเทพมหานครนะครับก็มาจากอันตรายนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมก็จะได้ อ่า เรียนเชิญเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ
ก็ตีไหนอ่ะ
หลังจากชุดนี้แล้วนะครับ